เอกกี้ซียูสวัสดีครับ เราก็มากินน้ำแข็งใสกันพี่น้องนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเอาไปให้เด็ก อืมโอ้ยเย็นเย็นๆพี่น้อง ฟินฟินอือหือครับ มา
คนคนละยันมัน
ช่วยกันถือ
ถือช่วยกันถือเอาเดี๋ยวไป
อ่ะอย่างนี้เอาเอาถือถือคันนี้
มา
แบ่ง
พอ
อืมสองนิ้วสาม
เพื่อนๆแบ่งยาย
อ่ะเดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้
นิ้วอืม
ให้นางมันถืออันเดียวก็พอ
อืม อืม
ไอ้นางถืออันเดียวอ่ะ
โอ
มาไป
เดี๋ยวห้นูหก
ไป
อ่า
อืม
คนละบอก
นี่ไปทางนี้ของเราล่ะ
ไปพี่น้อง FC
นี่เลยสิเอาความสุขไปมอบให้กับเด็กๆนะ
เราก็ขอเดินทาง
นู่นนะเดินถือน้ำแข็งใสกันคนละถ้วยคนละถ้วยไปเลย
นี่ครับเอาน้ำแข็งใสไปให้นะ
เดี๋ยวพาเด็กๆ เด็กๆพาไปทางลัด
เพราะว่าอากาศร้อนนะครับ น้ำแข็งใสนี่
อากาศร้อนเลยทีได้น้ำแข็งใสนี่มันพอดีเลยเนาะ
ช่วยได้พี่น้อง อืม
เฮ้ย บาดาลสมัยก่อน นี่
อืม
นี่คือบาดาลสมัยก่อน
อืม
เนาะ
โอ้
โอ้ยยอ
รอพช
แต่ว่า
ใช้งานไม่ได้แล้วนี่ นะ ส่วนนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันของหมู่บ้านเนาะพี่น้องนะครับอ่ะเดินเราเดินกลับอีกทางหนึ่งนะครับ FC ตอนไปอีกทางกลับอีกทางหนึ่ง
รอป้าป้าด้วยป้าเดินไม่ไหว
อืม
เออ เดี๋ยวป้าหลงทาง
อืมตอนนี้ก็ ระวังน้ำแข็งใส
มันคือความเหรอ
นะ
มันห้อนละ
ทางลัดทางลัดก็
ไม่ไว้ก็ถึงเลย
ถึงแล้วเนอะโน่นใช่ไหมข้างหน้าโน่นใช่ไหมอ่ะพี่น้อง FC นะครับ เราก็เดินมาพามาชมหมู่บ้านเลยนะครับ
หมอไอมาหา
อืมบ้าน เงียบสงบพี่น้องบ้านนี้เงียบสงบครับ
เอาไป
นี่ฮะ FC เราก็เดินมาถึงบ้านยายพาดีอ้าว
เอาเธอก็ไปไหนกันหมดอ่ะ
เนื้อกินหมดเลยเหรอลูก
เด็กน้อยหมดแล้วเหรอ
ไปแล้วเมื่อแล้ว
เอาตรงนอกเขาได้ครบกันหรือยัง
มามามาให้ตรงนี้เลย
ได้ได้ครบกันหรือยังตรงนั้นน่ะ
บ้านนี้ก็ได้นี่ มาบ้านนี้มาบ้านนี้
อะไรบื้นที่เชอะที่ไหนมะเมนเหรอ
อ่ะได้หมดเลย
ว่าน้องเจมส์
กินได้อยู่กี้
เด็กๆเห็นอยู่
มีอีกไหมเอ่ย
พี่กี้พี่เอาไว้ให้พี่กี้ในครัวลูก อันนี้อันนี้ก็นะ
เอา
ก่อนเบสนุ่มนะ
อันนี้พี่น้องนะครับ
แดดร้อน อันนี้คือทำอะไรนี่
แดดร้อนแดดร้อนฮะ
เอาให้วัว
นั่นนะ
ของไฮวัวโคตรทำไม
ฟานอย่างเดียวเราก็ไปให้กินเลยบ่
มานิดเดียวเหนื่อยเลย
แม่น
โอ้ โอ้เอาพี่น้อง
อ่ะหนู
นะเรา
หนูไม่เอาอะลูก
อืม
ไปแจก ขออนุญาตไปแจกน้ำหวานก่อนพี่น้อง FC นะครับ นี่นะครับ ถึงบ้านแล้ว F
เราเห็นเด็กๆเยอะนะตอนแรก
เออ
ว่ามืดฝนเนาะ
เราเห็นนั่งอยู่ตรงนี้เยอะเลย
มืดฝนแล้วก็เล่นเมื่อไปเซนบ่
อ๋อ พอไปซื้อ
อืม
อ๋อ
ไม่เหลือเลย
มั่ว
เด็กๆตอนแรกนะเราเห็นเยอะอยู่เราก็เลยซื้อมา
อืม
เดี๋ยว
เยอะ
แต่ว่าทำไมอะไรเชตู้เหรอ
แล้วก็กินเองอ่ะ
นี่ไงก็ให้
เนาะ
ได้นะ
แถวชาวบ้านแถวนี้แหละให้ให้แบ่งชาวบ้านแถวนี้
อ่ะเอาที่เราผมยังมีอยู่เนี่ย
ฮะ
อืมเอา
เอาเราเลย
ยังไม่เอาฟังไหม
เอาเลยแล้วแต่เจ้า
อ่ะ
เออเอาโอเค
ติดกลับแล้วทำไมแล้วมันละลายเปล่ามันเสียของเปล่าแล้วนี่นะ
อืม อืม
เข้าทางพี่บ่าวเลย
ละลาย มันละลายเปล่า
มันซื้อขนมบ้างซื้อแต่น้ำแกงใส
เออ อืม
อืมเอาโอ้ยอากาศร้อนพี่น้องนะมาถึงบ้านถึงช่องคุณยายพอดีแล้วเดี๋ยวเรานั่งพักจักหน่อยเดี๋ยวเราจะลงมือทำงานกันพี่น้องนะครับนะส่วนคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
อืม